Drive DD ทิปที่ 1 เก็บโทรศัพท์ไว้ให้ไกลตัวที่สุดขณะขับรถ ธนชาตประกันภัย อยากเห็นคนไทยขับขี่ปลอดภัย Drive DD ทิปที่ 2 ทำตัวเองให้ตื่นตัวตอนขับรถ ถ้าง่วง อย่าขับ ธนชาตประกันภัย อยากเห็นคนไทยขับขี่ปลอดภัย
ตัวเอง ตูดใหญ่กว่ากะละมังอีก
พูดอย่างนี้นะจะฟาดกระบาลให้เอาสักทีไหม
Drive ดีๆทิปที่ 3 อย่าขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด ธนชาตประกันภัยอยากเห็นคนไทยขับขี่ปลอดภัย